สวัสดีค่ะ สวนทิวหนองหวายรายงานตัวเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะค่ะ มาพบพี่พบน้องคือเก่า ช่วงนี้บ่ได้อัปเดตหลายมื้อ นี่ค่ะ เลยพามาเบิงสวนข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าช่วงนี้พ่อใหญ่เลาปลูกอีหยังแหน่ เปลี่ยนแปลงการปลูกอีหยังแหน่ค่ะ อัปเดตถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะค่ะ ว่าเฮาปลูกอีหยัง นี่ค่ะ สวนข้างเทิงของเฮาตอนนี้ก็มีนี่ล่ะ กวางตุ้ง เป็นดอกแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะค่ะ สิตัดเอาไปขายในบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนแม่บ้านกับพ่อใหญ่ลาวก็กินบ่ทันดอกค่ะ <laughs> เหลือเฮาก็เอาไปขายคือจั่งว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้ แต่กี้แต่ก่อนก็สิเป็นแปลงต้นหอมเนาะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเหน็บกวางตุ้งไว้ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกค่ะ ส่วนหม่องนี้ก็หมากสีดาของเฮาคือเก่าค่ะ อาณาบริเวณสวนข้างเทิงนี่ก็สิเน้นย้ำหมากสีดาเนาะค่ะ พี่ตรงนี้เนาะ ตะกี้แต่ดนแต่นานทีก็สิเป็นมะเขือเทศ ที่นี่เราก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นแตงเนาะค่ะ นั่นต้นหอมเก่าก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง ปล่อยเขาไว้ก่อน เอาไว้เป็นแนว <laughs> ปลูกต่อไปค่ะ พู้นนะคะ เสียงกาเว้าพี่น้อง แตงกวากำลังงามค่ะ แตงกวา เดี๋ยวพามาเบิ่งป่าใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ ส่วนหม่องนี้ก็แตงกวาคือกันค่ะ เรียงแถวยาวไปพุ้นล่ะค่ะ พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว สั่งตะข่ายมาขึงให้เขาแล้วค่ะ งวดนี้สั่งสำเร็จเลยเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาปอฟางมามัดค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ตามสไตล์ล่ะเนาะค่ะเนาะ สะดวกแนวใดเฮาก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะค่ะ เกษตรของเฮา แต่ว่าพยายามลดต้นทุนเนาะ พี่น้องเบิ่งติค่ะ พุ้นน่ะ ลาวเอาขี้งัวมาถมไว้ เน้นย้ำว่าเฮาก็สิเป็นประมาณที่ว่าบ่ค่อยได้ใช้เคมี บ่ได้ฉีดยาปานใดเนาะค่ะ ยานี่ยอมรับเลยว่าบ่ได้ฉีดเด้พี่น้องค่ะ เพราะว่าสวนทิวหนองหวายเฮาก็เก็บกินนำ พ่อใหญ่ลาวก็สิดูแลของลาวไป สิฉีดแหน่กับพวกฮอร์โมนที่ลาวเฮ็ดไว้ค่ะ แม่บ้านก็สิเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ ลาวก็สิหมักน้ำมูลวัวไว้ เอามาฉีด มื้อสองมื้อลาวก็ฉีดเทื่อหนึ่งไปจั่งซี้ค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ ฝุ่นค่ะ ฝุ่นขี้งัวเนาะ กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม กำลังเลื้อยค่ะ นี่จักหน่อยเขาก็เลื้อยขึ้น ก็สิได้ตัดแต่งใบอยู่ข้างล่างให้เขาเนาะ ให้มันโล่งมันโปร่งค่ะ นี่ค่ะ แตงกวา แต่กี้แต่ก่อนหม่องนี้ก็ปลูกผักกวางตุ้งค่ะ หนายาวไปนี่เลยเด้อค่ะ ก็พอได้ขายได้หยังอยู่ เพราะว่ามันหลาย ก็เอาไปจำหน่าย จั่งมื้อนี้ก็สิได้เอานำสินค้าอยู่ในสวนทิวหนองหวายนี่ล่ะค่ะ <laughs> ไปจำหน่ายจ่ายแจกอยู่ในบ้าน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ส่วนข้าวโพดหม่องพุ้นที่เป็นไอ้พ่อใหญ่ลาวเอาไปต้มกินแล้วล่ะค่ะ ข้าวโพดบ่ได้ปลูกหลายเนาะ ปลูกแต่พอกิน เสร็จแล้วลาวก็สิ เดี๋ยวลาวก็สิปลูกอีหยังต่อไปนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแม่บ้านก็ <laughs> บ่ได้ปลูกนำลาว คอยแต่เป็นกำลังใจกับซอยเสียหญ้าแหน่ ดูแลรดน้ำให้แหน่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากก็สิมีแต่พ่อใหญ่เนาะค่ะ เป็นคนวางแผนในสวน ส่วนแม่บ้านก็เฮ็ดงาน กลับมาก็สิซอยนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ หมากสีดา หมากสีดาก็ตัดแต่งกิ่งค่ะ ให้มันแตกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เปลือกข้าวโพด ตัดกินแล้วก็เอาไว้เป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ ก็เลยเป็นว่างๆ เนาะค่ะ หม่องนี้ ขี้งัวนี่สิมีทุกหม่องเด้อค่ะ เพราะว่างัวพ่อลุงก็หลายโตอยู่ แล้วลาวก็บ่ได้ปลูกหยัง พี่ชายของไอ้พ่อใหญ่ลาวนั่นล่ะค่ะ หม่องนี้ก็จะเป็นสะพาน โครงการเห็นพ่อใหญ่บอกว่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันแห้งมันหยังแล้วก็อาจสิขุดลอกใหม่ ด้วยจอบด้วยบักจกของเฮานี่ล่ะค่ะ ลาวเฮ็ดเองเนาะค่ะ อันนี้ก็ขุดเองเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้อันนี้ค่ะ บ่ได้จ้างแมคโครมาขุด ก็ค่อยๆ ขุดไป มันก็เลยสิเป็นคลองไส้ไก่น้อยๆ ค่ะ เอาไว้ถ้าสมมุติว่าเวลาเฮาสูบน้ำนะคะ สูบน้ำมาจากคลองอีสานเขียว ก็เอามาไหลผ่านไว้ เพราะว่าก็สูบใส่ให้พ่อลุงนำเนาะ อยู่สาของพ่อลุงพร้อม ต่อไปสิเอาผ้ายางค่ะ สิซื้อผ้ายางมาปู มันสิได้น้ำบ่แห้งเนาะค่ะ น้ำก็สิได้ขึ้นมาถึงเทิงๆ เสร็จแล้วเฮาก็สิได้มีน้ำรดต้นไม้แบบง่ายๆ จั่งนี้เราก็เฮ็ดสะพานไว้ ไว้ถ้าตักน้ำ ดีอยู่ค่ะ ช่วงนี้คลองอีสานเขียวก็มีน้ำ พอให้สูบเรื่อยๆ พุ้นนะคะพี่น้อง กระรอกไต่สายไฟอยู่ค่ะ กระรอกตัวนี้นี่สิเห็นทุกมื้อเด้อค่ะ ตอนเช้าเขาสิเห็นทุกมื้อเลย ตอนช่วงบักลำไยนี่ลาวสิมากินทุกมื้อเลยค่ะ เอาแบ่งลาวกินนำเนาะ แบ่งกันกินค่ะ หม่องนี้ก็สิเป็นแปลงกวางตุ้งอีกคือกันค่ะ <laughs> เป็นดอกแล้วค่ะ เป็นดอกแล้ว ดอกแก่ๆ ก็สิเจ้าของก็สิกินนี่ล่ะ <laughs> ดอกอ่อนก็เอาไปขายเนาะค่ะ พุ้นส่วนหม่องพุ้นสิเป็นป่าหอมเนาะค่ะ หอมแบ่ง ก็สิได้หลกหอมไปนำค่ะ ให้มีหลากหลายชนิดค่ะ บักฮุ่ง บักฮุ่ง มะละกอ ผสมผสานค่ะ สิบอกว่าพันธุ์อีหยังก็สิบอกบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบางทีเฮากะซื้อมามันกลายพันธุ์ เขาบอกดำเนินมันอาจสิเป็นป่อมๆ เป็นฮอลแลนด์ไปจั่งซี้ค่ะ ก็เลยเอา แต่ว่าก็พอมีตำค่ะ มันสิเป็นห้วนๆ ข้างบนแหมพี่น้อง ก็บ่เข้าใจคือกัน เดี๋ยวพ่อใหญ่ลาวก็สิตัดแต่งทำสาวเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสิได้ผลคือในยูทูบเพิ่นบอกบ่ นี่ค่ะ อันนี้คือหอม หอมก็สิประมาณสองหนานนี่แหละค่ะ ปลูกไว้ ก็บ่ได้เน้นบ่ได้ย้ำว่าจะต้องปลูกหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนหม่องนี้ถามลาว ลาวบอกว่าเตรียมดินไว้ปลูกถั่วค่ะ ตะกี้ก็สิเป็นปลูกข้าวโพดไว้ ข้าวโพดหวาน หักกินแล้ว <laughs> เตรียมดินไว้ถ้าปลูกถั่วต่อไปจ้ะ พุ้นน่ะเสียงนกพี่น้อง กี้แก้ว กี้แก้วอยู่ พุ้นค่ะ หน่วยบักฮุ่ง <laughs> มะละกอ อันนี้ป่าใบกะเพราเด้อค่ะ ใบกะเพรา ปล่อยให้มันเป็นทุกอย่างนี่แหละค่ะ ปล่อยเขาไปเนาะค่ะเนาะ ส่วนบริเวณหม่องนี้เป็นบักพริกค่ะ บักพริกกะเหรี่ยง ลาวคือเป็นส้มๆ บุ เดี๋ยวสิได้มาตัดแต่งกิ่งให้ลาวอยู่ค่ะ บ่ทันได้มาเก็บหน่วยอยู่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่ งวดนั้นมาเก็บเอาไปเพาะไว้ประมาณ 10 กว่าต้นนี่ค่ะ เกิดหมดเด้อค่ะ แค่เอาเม็ดมันแล้วก็ตัดตัดตัดเป็นท่อนเป็นท่อนค่ะ เหน็บใส่ดินที่เฮาเตรียมไว้ เหน็บง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ทีนี้พอเขาเกิดมาเฮาก็สิดึงออก ให้เหลือสักประมาณถุงละสองต้น บ่เหลือหลายค่ะ บ่ให้เหลือหลาย เพราะว่าเขาจะแย่งกัน ทีนี้ตอนนี้พ่อใหญ่ลาวเอานำไปปลูกแล้วล่ะค่ะ ที่แม่บ้านได้เพาะไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ งามๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มื้อหลังเนาะค่ะ นี่เห็นไหมค่ะ อันนี้ก็อุดหนุนจากคุณหลานมาค่ะ มะละกอต้นเตี้ยเขาว่าเนาะ เอา ถ้าลุ้น ถ้าลุ้นค่ะ มื้อนี้บักเขือก็เก็บแล้วค่ะ นี่ พุ้น มะละกอต้นเตี้ย ตรงนี้ก็ต้นเตี้ยค่ะ แต่ว่าบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่น 10 กว่าโลพุ้นติ หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ แต่สะออนจังหยังนี่ พุ้นน่ะ กำลังสิสุกค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินบักหุ่งสุกนำกัน พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่ค่ะ บ่แม่นเว้าโพดเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่คัก แต่ว่าพันธุ์หยังบ่รู้ดอกค่ะ บอกบ่ได้อีหลี นี่ค่ะ โอ้ย หน่วยใหญ่แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ จังใดคลิปนี้แม่บ้านก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้สวนทิวหนองหวายสวนน้อยๆ หม่องนี้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่ ก็สิถ่ายบรรยากาศ ถ่ายความเปลี่ยนแปลง ถ่ายพืชผล พืชพันธุ์ พืชผัก ที่เฮาปลูกในสวนนี่ล่ะค่ะ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง บรรยากาศเกษตรบ้านๆ ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ